ตอนนี้ก็ ตู้กระจกกับ ปุ้มพานพุ่มนะครับ ก็อยู่ใน พื้นที่เดียวกัน เราได้เช็ดกระจก
อ่า ใส
ใสสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ เราก็จะทำการ แว็ก
ใช่ค่ะ
อ่าใช้
แว็กคือ
บางๆ
ยาวติดกันทีเดียว ดึงออกได้ทีเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องหลายชั้น ด้านหน้ามันจะเขียนไว้แล้วนะ
นี่คือด้านหน้าด้านโชว์นะ อันนี้ก็ คือไปวางได้เลยอ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องเอากระจกออก หรือว่าไม่ต้องครอบกระจกอีกอะไรเนี่ย เราจัดจุดจุดศูนย์กลางไว้ให้แบบพอดีพอดีสวย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รับรอง ไม่เอ็นเอียงหรือว่าไม่บี้ไม่เบี้ยวตรงเป๊ะแน่นอนครับ ลูกค้าสามารถ ไปวางได้เองได้ โดยที่ว่าไม่ต้องยุ่งยากมากนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าเวลาลอกออกนะ
ก็ลอกเบาๆ
อ่า เราจะเขียนไว้ให้นะว่าเนี่ยจุดปลายปลาย อืม อ่า อ่าทีนี้ก็เวลาดึงก็เนี่ยครับ ดึงตัวนี้ไปเลยอ่าลองดึงได้ลองดึงอ่า
ดึงไปยาวได้เลยค่ะ
อ่า
เพราะว่าเป็นผืนเดียวกัน
ใช่ใช่ดึงดึงทีเดียวรวดเลย
ค่ะอ่านเลยนะคะ
ดึงแล้วก็หมุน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 มาจบเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็
โอเค
ด้านบน
ต่อไปก็จะทำการออ แพ็ค เพื่อให้ลูกค้าดูต่อไปครับผม